ไปอินเดียเพิ่งกลับมาเป็น
อ่า
เป็นยังไง
ยังไงบ้าง
อันนี้
บ้าง
ก็คือไป
ต้องเล่าต้องเล่าเพราะว่าได้ยินว่าดาราไปเพียบเลย
ดาราไปผู้จัดช่อง3ไปกันหมดนะฮะ
โห
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็อยากจะบอกว่า เครื่องบินเนี่ยเป็นสิบสิบลำคือคนไทยไปอยู่นั่น 4-5 พันคนนะครับ
โห
เหรอฮะมีอะไร
ต้องบอกก่อนว่ามันคือ
จริงๆ
มีอะไร
งานอะไร
ก็คือคุณจำได้ไหมครับที่ครั้งที่แล้วเขามาร่วมยอหาทองคำ
อืม
ที่จะไปหุ้มยอดฉัตรพุทธคยาพุทธคยานี่ก็คือเป็นที่ตรัสรู้ของพุทธเจ้า
ครับ
อือหือ
ก็ในที่สุดก็ได้ทองคำไปกว่า280กว่ากิโล
อืม
ต
โห
ไปทำทองคำก็เลยเอาทองคำเนี่ยที่คนไทยทำกันเนี่ย
ามที่ ต้องการ
ฮะ
แห่ไปที่อินเดีย
โอ้โห
จนในที่สุดไปหุ้มที่ทองคำมาเนี่ยนะฮะก็ เรียกได้ว่าคนไทยเยอะเหลือเกินนี่ ที่จริงอันนี้คือรูปหลวงพ่อดำพระที่ศักดิ์สิทธิ์แต่เดี๋ยวว่าหลังจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน
ครับ
ครับ
นะฮะคือในพิธีนี้ก็คนไทยเยอะมากไปร่วมทำกันเอาทองคำเนี่ยขึ้นไปไว้ตรงเจดีย์ที่อยู่ตรงที่ตรัสรู้พุทธเจ้าแปลก
โอ้โห
ต้นโพนี้พระพุทธเจ้าตอนนี้มี4พระองค์ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
ต้นโพนี้พุทธเจ้าทั้ง4พระองค์ตรัสรู้ตรงนี้หมด
อ่า
โอ้
เพราะเขาถือว่าตรงเนี้ยเป็นสะดือของโลก
ทำแล้วได้อะไรอยากรู้
ฮะ
ทำแล้วได้อะไร
ทำแล้วได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นอกจากความสุขแล้วได้อะไร
ความสุขก็คือ
หุ้มเนี่ยหุ้ม
ไปหุ้มทองอ่ะทำฉัตรเนี่ย
เออเออ อ่าอ่า
มันคือบุญที่สุดแล้วแล้วฉัตรเนี่ยไปอยู่ตรงเนี้ยตรงเห็นไหมฮะข้างหลังเนี่ยเป็นที่
อ๋อ
อ่า
ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าหมายถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่พระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะองค์เดียว
ครับครับ
ไม่ใช่
พระพุทธเจ้าทั้ง4องค์ทั้งโลกที่เรามีพระพุทธเจ้าเนี่ย4องค์เนี่ยตรัสรู้จุดตรงนี้หมดแล้วก็ใต้ต้นโพต้นนี้หมด
อืม
นี่ไง
แล้วคุณไปคุณได้ตรัสรู้ไหม
ก็ตรัสรู้ก็ขอให้มันพ้นก่อนหรือกันให้มีสติก่อนหรือก่อนจะตรัสรู้เนี่ย
แล้วเมื่อไหร่
สติสตังยังไม่ค่อยจะมี
คุณจะตัดอันนั้น
ตัดอะไร
หมายถึง
เอาอย่างนี้ จนในที่สุดเนี่ยมันก็เจอกับคุณปรีชาเราหพงษ์ชนะ
อ้าว
อ่าว่ามา
อ๋อ
ซึ่งเป็นกรรมการในโครงการนี้
เป็นตัวตั้งตัว
ครับ
เป็นตัวตั้งตัวตีเป็นกับคุณปรีชาเราและที่สำคัญเนี่ยคุณปรีชาบอกว่าไงรู้ไหม
ตีทำ
ว่า
ฝากบอกพิธีกรทุกคนว่าถ้าตื่นเช้ามาเนี่ยแล้วไม่ได้ดูรายการตื่นมาคุยอ่ะเขาทำงานไม่ได้
จริงหรือเปล่าคุณ
โอ้
โอ้ยตายละ
ปรีชา
โห
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณปรีชามากน่า
คุณปรีชาบอก
เออ
รักมาก
เลยคุณปรีชานี่คือเป็นพ่อของคุณพลอยชวา
พลอยชวะ
ฮ่าฮ่า
พลอยชวะเนี่ย
เออเออ
เขาบอกเลยว่าถ้าสมมติทุกเช้าเนี่ยแปลกว่าเขาดูข่าวเสร็จปุ๊บเขาต้องมาคลายเครียดกับรายการเราทุกเช้า
อ๋อแกชอบหัวเราะ
แล้วเขาก็รักพิธีกรชุดนี้มากเขาก็ได้ของขวัญจากรัฐบาลอินเดียมา
ครับ
ซึ่งขอบอกเลยชาตินี้ทั้งชาติเนี่ยตัวมันเองก็ไม่รู้จะมีปัญญาหาให้พวกพี่หรือเปล่า
ครับ
ครั้งที่แล้วพวกคุณได้ใบโพเขาก็เห็นพวกคุณได้ใบโพคนละใบ
ครับ
ครับผม
อ่าจากมดดำ
เขาบอกว่าขอให้พิธีกรเนี่ยเก็บรักษาไว้ให้ดีที่สุดเพราะว่าสิ่งที่เขาฝากมาเนี่ยก็คือ
อุ๊ย
ฮะ
ต้องไปรอต้นโพที่พระพุทธเจ้าสี่พระองค์เนี่ยตรัสรู้
ครับ
แล้วคุณปรีชาก็บอกเนี่ยเป็นของที่จากรัฐบาลอินเดียที่เขาจะให้ขอบคุณแทน
ให้
โอ้
คนไทยเนี่ย
มา
อะไรเอ่ย
ที่จริงเราจะต้องบริจาคทอง1
ไหน
กิโลถึงเขาถึงจะให้
ครับ
อ๋อ
ก็คือเป็นไม้จากต้นโพที่พุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ตรัสรู้แต่คุณปรีชาก็ไปแกะสลักมาเป็นพระ
โอ้โห โอ้งา
เหรอ
อย่างนี้ไว้ให้ห้อยคอนะ
มมากงามมากงามมาก
คืออาจจะเล็กหน่อยเพราะว่าเขามีปัญญาแค่นี้คือกว่าที่แบบว่า
เออ
ใบ
ไม้เนี่ยใช่ไหม
ไม้จากใบโพเป็นพันๆปีเนี่ยจะหักมาได้เนี่ยต้องให้หักเองด้วย
ครับ
แล้วก็เอาไม้ที่หักเนี่ยมาแกะสลักให้เขาก็เลยฝากมาให้มั่มเนี่ยเป็นตัวแทนมอบให้กับพิธีกรทุกคนเลยแล้วกันฮะนี่ฮะ
โอ้แหมขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับโอ้
ว้าย
ขอบพระคุณมากเลยขอบพระคุณค่ะ
เกือบแล้ว
ขอโทษนะฮะ
ขอบคุณคุณปิชา
เป็นไม้
งามมากครับ
ค่ะ
จากต้นโพต้นโพที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยนะฮะเนี่ยฮะ
ผมว่าคุณปรีชานี่จิตใจเขาดีมากนะเออ
นี่ ของอาจารย์จะแล้วของคุณวูด
มา
อุตส่าห์นึกถึงเนาะ
ดี้ นี่
ครับคุณปรีชา
คุณครับผมคุณปรีชาครับ
งามมากจริงงา
เขาก็ฝากมาให้นะฮะ
เอออุตส่าห์นึกถึง
มมากจริงครับ
นี่
นี่งามจริง
ฝากมาให้แต่อันนี้ขอให้ไปเลี่ยมทองเถอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
งามงามงาม ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีโอกาสที่ไม่รู้ว่ามันจะหักมาได้เมื่อไหร่
แต่ผมว่าคุณปรีชาเป็นคนที่จิตใจดีเอาให้คุณปรีชาไปเลี่ยมทองด้วยแล้วกัน
เออ
ฝากไปนิดนึงเพราะว่าเป็นแฟนรายการแล้วไงนะ
เออ
เอามา
ฝากคุณปรีชาเลี่ยมทองมาเลย
แต่ผมว่ามดดำจิตใจดีฝากมดดำไปเลี่ยมทองด้วยเลยแล้วกัน
ฝากนิดนึง
เกิดเหตุ
ธัญญา
เออด้วยฝากด้วย
เอามา
บอสเนี่ยใกล้วันเกิดบอสแล้ว
เลี่ยมทอง
วันเกิดอาทิตย์หน้าแล้วขอ
เจ๊
โอเค
หน่อย
ใช่อ่ะพี่ตาค่ะ
เลี่ยมทองมา
เออ
ผมกับธัญญาขอ
เราฝากมดดำไปเลี่ยม
นี่เดี๋ยวของพี่องค์
หน่อย
ทอง
ครับ
นี้นะของพี่องค์นี้นะ
โอเคเดี๋ยวเลี่ยมทองมาแล้วกันนะ
เลี่ยมทอง
ใช่ดีกว่านะครับ
ฮะโอเคอ๋อ
ขอบคุณมาก
ครับ
ล้อเล่นล้อ
โอเคสรุปคุณปรีชาจะให้คุณปรีชาเลี่ยมทองด้วย
เลี่ยมทองเลี่ยม
คุณล่ะ
อ๋อ